สวัสดีครับพบกับพี่แขกอีกแล้วนะครับกับช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้ ผมจะมารีวิว เดี๋ยวอ่านก่อนครับ เครื่องกดน้ำอัตโนมัติ แต่ที่ผมจะให้ดูก่อนว่าต้องเท้าความว่าเพราะอะไร ถึงต้องซื้อตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน สักครู่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ มันจึงมีที่มาที่ไปว่าเดี๋ยวผมจะต้องซื้อเครื่องกดน้ำอัตโนมัติให้ดูเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะครับว่าเพราะอะไรผมต้องมารีวิวครับผมเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าโอ้ทางเละเลยผมก็สั่งของไปใน Shopee เนาะสั่งไปใน Shopee ฮะ แล้วก็
Shopee Lazada มีหมดอะ
เดี๋ยวเพื่อนก็ลองไปหาดูว่าเดี๋ยวถ้าสนใจครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูครับก็คือ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ครับที่ผมขึ้นให้ด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่อันนี้ตัวจริงครับผมจะแกะไปให้ดูก่อน ก็ แพ็กเกจจิ้งมาอย่างสวยงามนะครับเดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงครับ หลังจากแกะออกมาแล้วครับก็จะมีตัวนี้ครับ ห่อในถุงสวยงามเดี๋ยวเปิดดูเลยดีกว่า นี่ครับเครื่องกดน้ำแบบนี้ เดี๋ยววิธีใช้เดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวแนะนำผมว่ามีอะไรบ้างมีตัวกด แล้วก็มีตัว สายยางมาให้ครับตัวสายยาง แล้วก็ตัว อันนี้น่าจะเป็นตัวนำน้ำเนาะท่อน้ำตัวนี้ท่อน้ำ แล้วก็ อุปกรณ์ชาร์จนะครับ แล้วก็เป็น คู่มือการใช้ครับแต่อ่านไม่ออกเก็บไว้ก่อน ก็จะได้มาทั้งหมดอยู่4ชิ้นนะครับ1 2 3 4ครับเดี๋ยววิธีการใช้ไปดูครับ หลังจากเช็คของเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็เป็นการชาร์จแบตนะครับเดี๋ยวผมก็ทำการชาร์จแบตก่อน <coughs> ก็แกะสายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ จิ้มไปที่ตัวหัวกดก่อนใส่ไปให้เรียบร้อยครับ สายนี้นะครับมันจะไม่มีหัวอะแดปเตอร์ให้เราเราก็ต้องหาที่ชาร์จแบตเราครับปกติครับเดี๋ยวผมหาแป๊บนึง นี่นะครับได้มาแล้วครับก็เสียบไปที่หัวชาร์จแบตของเรา ปึ้งแล้วก็ทำการเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กก่อน อ้าวสายไม่ถึงอีกสั้น ต่ออุปกรณ์นะครับ เสียบก่อนครับ
เอาข้าวเข้ามา
จิ้มนะครับ ก็คือ ให้เพื่อนดูก่อนนะครับ ก่อนนั้นผมยังไม่ได้เห็นไหมเอ่ย ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับมันก็ยังไม่มีไฟโชว์ตรงนี้ นะครับ มันยังไม่มีไฟโชว์นะครับเดี๋ยวพอผมเสียบปลั๊กก็จะมีไฟโชว์สีแดงนะครับ นี่ครับตรงนี้จะมีไฟโชว์สีแดงขึ้นมานะครับเห็นไหมครับเนี่ยไฟสีแดงแล้ว เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ตั้งชาร์จไว้นะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเต็มกี่นาทีนะครับเดี๋ยวชาร์จไว้สักแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวติดตามครับ ครับที่ทำการชาร์จไปแล้วอยู่ประมาณเลยนะครับ60 นาทีนะฮะ เมื่อชาร์จเต็มแล้วนะครับไฟที่แสดงฐานะสีแดงตรงนี้นะครับมันจะดับลง เท่ากับว่าตอนนี้เต็มแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปดูวิธีการประกอบไปนะครับ ต่อไปนะครับมาดูวิธีการประกอบในการใช้เครื่องกดน้ำอัตโนมัตินะครับ อันนี้น้ำนะครับเราก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเปิดฝาก่อนเลย เปิดฝา ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสายยางนะฮะเราก็นำสายยางนะครับนี่ เสียบเข้าตรงนี้เห็นไหมครับ สายยางครับเสียบเข้าบริเวณนี้ก่อน ให้เรียบร้อย โอเคครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ประกอบ ท่อครับเข้าที่ช่องนี้นี่ด้านนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเสร็จแล้วก็นำไปวางเลยใส่ท่อน้ำให้เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันหมุนได้ไหมหรืออ๋อมันวางไว้ธรรมดาครับ วางเฉยๆเลยกดลงไป ต่อไปก็เป็นการทดสอบ เดี๋ยวขอแก้วน้ำหน่อยมีไหมมีแก้วน้ำไหม เดี๋ยวเอาแก้วน้ำแป๊บนึงครับ
น้ำอยู่นอก
โอเคครับตอนนี้ผมได้น้ำมาแล้วก็กด เป็นไงครับเป็นไงครับ พอเราใช้กันแล้วกด1 ครั้ง หยุดแล้ว โหแจ๋วเลย เดี๋ยวขอกินน้ำโชว์ก่อนเนี่ย อีกหนึ่งครั้งครับอีกหนึ่งครั้งครับ ดูนะครับ กดนะครับกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับกดครั้งเดียวกดแล้วปล่อยกดปล่อย แล้วก็กดหยุด เป็นไงครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับไปก่อนนะจ๊ะ ตั้งแต่อันนู้นแล้วกดวิดีโอ
มีปัญหา หันมาหาหนูหน่อยยิ้ม